สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟิสิกส์รอบรู้กับครูจานะคะ กลับมาพบกับครูจาอีกแล้วนะคะ ในฟิสิกส์รอบรู้สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้เป็นเรื่องของกฎปาสคาลไปเรียนรู้กันเลยค่ะ กฎของพาสคาลหรือพาสคาล law นะคะ กล่าวว่าความดันภายนอกที่กระทำต่อของเหลวที่ไม่มีการไหลและอยู่ในภาชนะปิด จะได้รับการส่งผ่านไปยังจุดต่างๆของของเหลวอย่างทั่วถึงและเท่ากัน ในรูปนี้นะคะเป็นการทดลอง เจ้าตัวกลมๆเนี่ยเขาเรียกว่าปาสคาลบอลนะคะ จะเป็นลักษณะของการคล้ายๆกับเข็มฉีดยานะคะ ปกติถ้าน้ำอยู่เฉยๆเนี่ยเขาจะไม่มีการไหล แต่ถ้าเราออกแรงดันนะคะ เราจะพบว่าน้ำเนี่ยพุ่งออกทุกรูเท่าๆกัน มาดูความสัมพันธ์ของรูปนี้นะคะ ในรูปนี้เขาออกแรง F เล็กกดลงไปที่ลูกสูบ A เล็กนะคะ จะทำให้ทางด้านขวามือเนี่ยเกิดการยกตัวขึ้น ทีนี้มาดูค่ะ A คือพื้นที่หน้าตัดของลูกสูบเล็กนะคะ ก็คือเป็นการอัด F เล็กก็คือแรงที่กดบนลูกสูบเล็ก A ใหญ่คือพื้นที่หน้าตัดของลูกสูบใหญ่เขายกตัวขึ้นนะคะ F ใหญ่ก็คือน้ำหนักยกที่ได้บนลูกสูบยกนะคะ ความสัมพันธ์ก็คือ F เล็กส่วน A เล็กเท่ากับ F ใหญ่ส่วน A ใหญ่ค่ะ และถ้าลูกสูบเป็นแผ่นกลมนะคะ จะได้ความสัมพันธ์ดังนี้ค่ะ นักเรียนดูในรูปนะคะ จะเป็นลักษณะของคานที่ใช้สูบเพื่อยกรถขึ้นนะคะ บริเวณ X นะคะ คือระยะจากจุดหมุนถึงก้านสูบอัด บริเวณ Y คือความยาวของคานโยก เอฟ สอง คือแรงกดที่ปลายคานโยกค่ะ R คือรัศมีของลูกสูบใหญ่ D เส้นผ่านศูนย์กลางของลูกสูบใหญ่ R เล็กคือรัศมีของลูกสูบเล็ก H ใหญ่คือระยะที่ลูกสูบใหญ่ขึ้นค่ะ H เล็กคือระยะที่ลูกสูบเล็กลง จากรูปจะได้ความสัมพันธ์คือ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ เอฟ สอง วาย กฎของปาสคาลนะคะ เขาจะอธิบายการทำงานของเครื่องกลผ่อนแรงที่เรารู้จักกันทั่วไป ก็คือเครื่องอัดไฮดรอลิกค่ะ เครื่องอัดไฮดรอลิกนะคะ จะมีการได้เปรียบเชิงกลสูง ซึ่งสูตรจะหาได้จากการได้เปรียบเชิงกลเท่ากับ เอ็ม จี ส่วน F เท่ากับ A ใหญ่ส่วน A เล็ก เท่ากับในวงเล็บ R ใหญ่ส่วน R เล็กทั้งหมดยกกำลังสอง โดยที่ M ก็คือมวลนะคะ G คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก F คือแรง A ใหญ่ A เล็กก็คือพื้นที่ที่รับน้ำหนักและรับแรงตามลำดับ R ใหญ่ R เล็กก็คือรัศมีที่รับน้ำหนักและรัศมีที่รับแรงตามลำดับค่ะ มาดูตัวอย่างการคำนวณค่ะ เครื่องอัดไฮดรอลิกลูกสูบใหญ่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดหก เมตร ลูกสูบเล็กมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดศูนย์หก เมตร ถ้าต้องการยกรถมวล หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัม แรงกดที่ลูกสูบต้องมีค่ากี่นิวตัน เขาต้องการหาแรงกดที่ลูกสูบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรที่เราจะใช้ก็คือ เอ็ม จี ส่วนด้วย F เท่ากับ A ใหญ่ส่วน A เล็กนะคะ ซึ่งพื้นที่ของวงกลมเราจะต้องหาจากรัศมี อ่ะ ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดหก เมตร แปลว่ารัศมีจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม เมตรนะคะ ตัวลูกสูบเล็ก เส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก เมตร รัศมีจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม เมตร ซึ่งสูตรในการหาพื้นที่ของวงกลมจำได้ไหมคะ อ่า A เท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง ทีนี้ก็มาแทนค่าค่ะ มวล หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัม คูณกับ G คือ สิบ และ F ก็คือแรง เรายังไม่รู้นะคะ เราจะติดค่าไว้ก่อน เท่ากับ A ใหญ่คือ พาย r r ของ A ใหญ่ก็คือ ศูนย์จุดสาม ยกกำลังสอง พาย r A เล็กก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม ยกกำลังสอง อ่ะ พายตัดพาย จัดการสมการจะได้ F เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันค่ะ มาต่อข้อที่สองเลยนะคะ หากต้องการให้เครื่องไฮดรอลิกยกของได้เป็นสองเท่าของน้ำหนักเดิม โดยใช้แรงเท่าเดิม กระบอกอัดมีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าเดิม ขนาดพื้นที่ของกระบอกยกจะต้องเป็นกี่เท่าของกระบอกเดิม ข้อนี้เขาต้องการทราบขนาดพื้นที่ของกระบอกยกตัวใหม่ว่าจะต้องเป็นกี่เท่าของกระบอกเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้สูตรเดิมเลยค่ะ สูตร เอ็ม จี ส่วน F เท่ากับ A ใหญ่ส่วน A เล็ก อ่ะ ทีนี้ครูจะให้ย้ายสมการนะคะ จะเป็น A เท่ากับ เอ็ม จี คูณ A ส่วน F อันนี้จะเป็นตัวแรกนะคะ เป็นตัวเดิม ทีนี้ก็มาแทนค่า ตัวแรกเนี่ยเราให้เป็น A เท่ากับ เอ็ม จี คูณ A ส่วน F นี้เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อไปตัวที่สองค่ะ A สอง อ่ะ ตรงนี้ใส่ A หนึ่ง A สอง เขาบอกว่าเป็นสองเท่าของน้ำหนักเดิม นี่นะคะ สองเท่าของน้ำหนักเดิม เพราะฉะนั้นใส่ สอง เอ็ม จี คูณด้วย A ส่วน F ค่ะ อ่า ตัวนี้เป็นสมการที่สอง หลังจากนั้นนะคะ ครูจะนำสมการที่สองมาหารกับสมการที่หนึ่ง จะได้เป็น เอ สอง ส่วน เอ หนึ่ง เท่ากับ อ่า เดี๋ยวเรายกมาทั้งสมการก่อนนะคะ ยกมาเลย เอ็ม จี คูณ A ส่วน F ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ็ม จี คูณ A ส่วน F ตัวแปรเหมือนกัน เราสามารถตัดกันได้นะคะ ตอนนี้ตัดเลย เอ็ม จี ตัด เอ็ม จี F ตัด F และ A เล็กตัด A เล็ก จะเหลือเป็น เอ สอง เท่ากับ สอง เอ หนึ่ง อ่ะ ทีนี้คำตอบของข้อนี้นะคะ จะได้ว่าขนาดเนี่ยจะต้องเป็น สอง เท่าของกระบอกเดิมค่ะ
ในครั้งหน้าเราจะยังอยู่ในเรื่องของของไหลนะคะ แต่จะเป็นความรู้ทฤษฎี หรือหลักปฏิบัติของนักวิทยาศาสตร์ท่านใด ไว้ติดตามกันนะคะ และอย่าลืมว่าฟิสิกส์อยู่รอบๆตัวเรา วันนี้สวัสดีค่ะ